สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนมาดูเกี่ยวกับช่วงล่าง คือมันมีเสียงดังเวลาผมขับอยู่ตอนเนี้ย เสียงมันจะดังลักษณะเหมือนดังกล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 ง แบบนี้นะ ดังเข้าไปในห้องผู้โดยสารเลยเวลาเราขับช้าๆหรือว่าเราตอนเราเลี้ยวหรือว่ามีทางที่มันขรุขระนิดๆอ่ะมันก็จะมีเสียงดัง ดังชัดขึ้นชัดขึ้นมากแล้ว วันนี้เดี๋ยวมาหาสาเหตุกัน ผมว่า ผมก็จะดูจากสิ่งง่ายๆไปก่อนคือตัวนี้ครับ อันนี้คือ ลูกหมากกันโคลง ข้างบนนี้ก็เป็นบูทยางธรรมดาส่วนตัวนี้ก็จะเป็นคล้ายๆเหมือนกับลูกหมากกันโคลงไอ้ตัวนี้มันตรวจเช็คยาก คงต้องถอดออกมาดู เวลาถอดก็ไม่ยากครับ ถอดตัวบนก่อนแล้วก็มาถอดตัวล่าง เดี๋ยวผมถอดออกมาดูข้างนอกนะ ยัง พอ อันนี้มันเป็นหัวน็อตเบอร์14พอเราคลายเสร็จแล้วก็ถอดออกมาได้เลย นี่ลูกยางมันก็แข็งหมดแล้วครับ ไม่เป็นไรแล้วก็ถอดตัวล่างเบอร์17ตัวหนึ่งเป็นแหวน ตัวนี้ แหวนเบอร์17มันหมุนตามครับเนี่ยพอหมุนไป ตัวนี้มันจะหมุนตาม เราใช้คีมล็อกบีบช่วยตรงนี้ เดี๋ยวออกมาค่อยดูรายละเอียดอีกทีว่าบีบตรงไหน พอเวลาเราเริ่มถอดน็อตตัวนี้ออกกันโคลงตัวนี้ครับเหล็กกันโคลงตัวนี้มันจะเริ่มกดลูกหมากลงมามันทำให้ไขน็อตยาก แล้วก็ไม่แรงขึ้น ดันลูกหมากกันโคลงให้ขึ้นไปหน่อย น็อตตัวนี้ก็จะถอดได้แล้วถอดง่าย หลุดไปแล้วครับน็อต แล้วก็จะเอาแม่แรงลงนะ นี่เห็นไหมครับตัวนี้มันจะยุบลงมา จะกดลงไปเรื่อยเลยครับเนี่ย นี่เราหาอะไรมางัดออก <coughs> เนี่ยครับถอดออกมาแล้วถอดออกมาแล้วก็เหมือนเดิม โง่เหมือนเดิมคือเขาไม่ได้ใช้คีมล็อกบีบตรงนี้นะครับเพราะครั้งแรกผมก็เพิ่งเคยถอดเหมือนกัน สำหรับเพื่อนที่อาจจะยังไม่เคยถอดคือเขาจะมีกุญแจหกเหลี่ยม เนี่ยครับ อยู่อย่างนี้ฝั่งนี้ก่อนใส่ฝั่งนี้ แล้วก็ไขน็อต เพื่อไม่ให้ตัวนี้มันหมุนตามผมมาใช้คีมล็อกบีบเลยเพราะว่าผมไม่เคยถอดอันนี้เผื่อเพื่อนจะถอดก็ต้องเตรียมกุญแจหกเหลี่ยมเอาไว้ เบอร์นี้ครับเบอร์อะไรก็ไม่รู้ แล้วถอดฝั่งนู้นเสร็จแล้วก็เลยมาถอดฝั่งนี้ด้วยเดี๋ยววันนี้ยกชุดลงมาเลยยกชุดกันโคลงเลยครับ นะเนี่ยเหล็กตัวนี้ยกลงมาข้างล่างเลยเพื่อเปลี่ยนลูกยางให้หมด เพราะ ตัวนี้มันจุดแรกที่เราต้องสังเกตมันเปลี่ยนง่ายเปลี่ยนแล้วมันไม่ต้องตั้งศูนย์อะไร แล้วถ้าไม่หายก็แก้ขั้นต่อไปเช็คลูกหมาก เช็คอะไรอย่างเงี้ยครับไม้ตีกลองอะไรแบบเนี้ย เนี่ยครับ ใกล้ออกแล้วครับค่อยๆไขออกไป เนี่ย ถ้าไม่มีหกเหลี่ยมก็ใช้คีมล็อกทำแบบผมก็ได้ครับจับตรงนี้แบบโง่ๆแบบผมอย่างนี้ โอเคถอดสองข้างแล้วอันนี้กันโคลงก็จะเป็นอิสระแล้วเนี่ยครับ มาเห็นไหมลูก นะ เนี่ย พอไม่มีลูกหมากลูกพัดทีนี้ผมจะถอดออกมาเลย อันนี้เห็นไหมอันนี้ครับน็อตยึดกับคัสซีกันโคลงกับคัสซี ตัวนี้เป็นเบอร์14ก็ต้องใช้บล็อก มีฝั่งนี้2ตัวฝั่งนู้น2ตัวครับถอดเลย นี่ถอดไม่ยากไม่แน่นเลย น็อตหลวมจัง โอเคเดี๋ยวผมถอด4ตัวก่อน แล้วเราก็มาถอดฝั่งนี้ ก็ถอดไม่ยากครับ ค่อยๆถอดออกมาไม่ต้องขึ้นแม่แรงใต้ท้องรถอะไรทั้งนั้น ก็หลักๆก็จะมีเครื่องมือบล็อกนี่นะครับ ก็จำเป็นต้องใช้หน่อย บล็อกเบอร์14เดี๋ยววันนี้ผมถอดออกมาก่อน ถอดชุดกันโคลงลงมาทั้งหมดเลย แต่ยังไม่ใส่กลับไปนะครับเดี๋ยวผมจะลองไปวิ่งสักอาทิตย์2อาทิตย์ก่อน ว่ามันเสียงมันหายหรือเปล่า แล้วค่อยประกอบกลับไปเดี๋ยวไปวิ่งหาอะไรถูกๆก่อน เพราะมันเป็นพวกลูกยางก็ไม่ต้องใช้ของดีไม่ต้องใช้ของโรงงาน ไม่ต้องใช้ของแท้ครับประหยัดตังค์หน่อย ก็จะเหล็กโคจะหลุดมาแล้ว แค่นั้นถอด ไม่ยอมออกง่ายๆครับ ติดคานตัวนี้ 2 ตัว อันนี้ด้วยถอดแล้ว ถอดตัวนี้อีกตัวหนึ่ง ก็รับเบอร์14ผมจะออกมาดู ไปถอดข้างในอีก 3 ตัว โอ้ย ก็ไม่มีอะไรยากครับ ขยันถอดหน่อย เอาเหล็กกันโคลงออกไปแล้ว แล้วก็ประกบ ใส่กลับไปยังเก่า อย่างที่บอกครับผมก็จะทดลองวิ่งสัก2 อาทิตย์ก่อน ช่วงนี้ก็ไปหาซื้ออะไร ก็จะใส่กลับเข้าไป เวลาใส่ก็ใส่ด้วยมือเปล่าก่อนครับ แบบนี้ เกลียวมันจะคล่องไว้แบบนี้ครับ กันมันปีนเกลียว เดี๋ยวเสียของ เราก็ไปใส่น็อตตัวไหนอีก2ตัวก่อน ให้ทั่วก่อน แล้วค่อยเริ่มมาอัดแน่น ถอดออกมาแล้วครับ ชุดกันโคลงของ Toyota Vigo ที่ถอดออกมาเนี่ยจะให้ดูทั้งหมดเลย รายละเอียดจะได้เห็นโครงสร้างทั้งหมด แบบชัดเจนเลย นี่ชุดนี้ ที่ติดอยู่กับคัสซี มีเหล็กประกับตัวหนึ่งมีน็อตยึดทั้งหมด2ตัว หัวท้ายอย่างนี้นะครับ อย่างนี้เลย พอเราถอดออกมาแล้วตัวเนี้ยลูกยางตัวเนี้ยไปหาซื้อได้ เปลี่ยนได้ ทั้งสองฝั่งเลยครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ที่ต้องเปลี่ยนก็คือลูกยางตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็ ชุดลูกหมากกันโคลงอันนี้น่าจะมีขายยกชุดเลยทั้งน็อต แล้วก็ชุดลูกยางตัวนี้มันแข็งหมดแล้วครับเนี่ยแข็งเป๊กเลย ก็ต้องเปลี่ยนทั้งชุดเลย ส่วนที่จะมีเสียงก็น่าจะเกิดจากตัวนี้ครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะมีเสียงเกิดจากตัวนี้หรือเปล่าเพราะว่าเวลาเราขยับอย่างเงี้ย มันก็ ยังไม่มีเสียงแต่เวลารถกระแทกวิ่งวิ่งไปเราไม่รู้ไงว่ามันจะมีเสียงดังหรือเปล่า บูชมันจะสึกหรือเปล่าบูชข้างในนะครับ แต่ในลูกยางมันเปื่อยหมดแล้วก็ต้องเปลี่ยนเดี๋ยวพวกฝุ่นเข้าน้ำเข้าไปมันก็สึกหรอ มันก็เป็นสนิมอะ ไม่รู้ว่ามีลูกยางชุดลูกยางขายไหมนะครับถ้ามีก็จะเอา ชุดลูกยางมาเปลี่ยน ถ้าไม่มีก็คงเปลี่ยนยกชุดเลยแต่ถ้าราคาไม่แพงก็ผมไปถามตามร้านก่อน เพราะถ้าราคาไม่แพงก็เปลี่ยนยกชุดหมดเลย มีแค่นี้ ก็ อ่ะเพื่อนสงสัยว่ามันหนักไหมครับเนี่ยผมสงสัยนะผมต้องถอดออกมา เดี๋ยวไปชั่งดูกันว่ามันหนักเท่าไหร่ เดี๋ยวผมชั่งให้เพื่อนดู ดูคร่าวๆ เท่าไหร่ไหม
เปิด
ประมาณ8โลก็เหล็กตันนะครับมันเป็นเหล็กลักษณะเหมือนเหล็กแหนบอะ เหล็กสปริงเหล็กตันแบบสปริง ก็คุณสมบัติก็เพื่อนๆก็ลองไป search ดูเนาะมันก็มีเยอะแยะไปว่ากันโคลงมีหน้าที่อะไร จะอธิบายได้ดีกับผม ส่วนผมก็แค่มีวิธี การถอดให้เพื่อนๆดูเผื่อเพื่อนๆ จะทำกันเองบ้าง ถอดชุดกันโคลงเนี่ยไม่ยากถอดแล้วก็ไม่ต้องตั้งศูนย์อะไร ก็เดี๋ยวตัดไว้แค่นี้ก่อนคลิปหน้าก็ค่อยเจอกันใหม่เดี๋ยวผมไปลองวิ่งแล้วก็ไปหาซื้ออะไรมาใส่แล้วก็จะใส่เพื่อนๆดูก็เจอกันคลิปถัดไปครับนี่สวัสดีครับ